โอเคครับ มาดูของรางวัลมาตรฐานนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ จำชื่ออีเวนต์ไม่ได้ ฮะ มีสีทองมาด้วย เฮ้ย มันให้สีทองอย่างนี้เหรอ ใช่ปะเนี่ย อันนี้ <coughs> นี่เรื่องจริงมั้ยเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยมันให้ด้วยอ่ะ ปืน ที่ได้มาเมื่ออีเวนท์ที่แล้ว ซึ่งฟลุกได้มาแบบงงๆว่ามันมีด้วยเหรอไอ้ปืนชนิดนี้ที่ได้แบบนี้ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ ต้นคลิปนะครับ เหมือนจะเป็นปืนที่สายฟรีพอจะหาได้ แต่ว่าได้ไม่ง่ายนะครับ ก็คือกระบอกนี้นะครับ กระบอกกลางๆนะ AGM 56 เอา65 นะครับ ซึ่งได้มาแบบงงๆในอีเวนท์ที่แล้วนะครับ อีเวนท์ที่แล้วเป็นรางวัลพื้นฐานนะ แล้วก็ได้มาทำให้ครบลง 25 ครั้ง แล้วก็ไปเปิดรางวัลพื้นฐานแบบงงๆ เฮ้ย สีทองมาก็นึกว่าเป็นสีทองปกติ แต่ได้มาซะงั้น ซึ่งมันช่วยได้เยอะเลยอันนี้นะครับ ซึ่งมาแล้วโอ้โห ตอนแรกเนี่ย ความแรงของมันก็ เมื่อคำนวณแล้วเนี่ยมันได้ประมาณ 6 ดาวนะ ที่ 35,000 เริ่มต้นมันก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า1เลเวลเนี่ยมันให้การ โจมตีถึงประมาณ 500 แต้ม เพราะฉะนั้น ขึ้นมา 6 ดาวก็ประมาณบวกไปอีกประมาณ 56 59 เวลก็โอ้โห เกือบ 31,000 นะ แรงนะ แรง แล้วก็ตอนแรกเนี่ยมันมีกระสุนให้แค่10 นัดซีเลเวล 1 ผมก็เฮ้ย มันเป็นปืนฟรีเว้ย ก็โอเคเว้ย ได้แค่20ได้แค่10 นัดก็โอเค แต่พออัพเลเวลไปสักพักตอนแรกไม่ได้สนใจ พออัพขึ้นมา4ดาวขึ้น5ดาว เฮ้ยจำนวนกระสุนมันเพิ่มมาเป็น 16 นะครับ พออัพขึ้นมา5ดาวก็เป็น 19 กระสุนนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งก่อสร้างก็คือเวลายิงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นระเบิดไฟนะ สร้าง damage ด้วย สร้างไฟด้วย แล้วก็จะมี สิ่งก่อสร้างซึ่งเป็นเศษซากหรือว่าเป็นสิ่งกีดขวาง ถ้าเราเอาไปอุดในช่องที่ดีเนี่ยมันก็จะสามารถป้องกันพวกวัวกระทิงวิ่งชนในจำนวนเลือดด้วย เลือดเริ่มต้นในแค่11,000ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะอัพขึ้น6ดาวแล้ว ผมคิดว่ามันคุ้มผมก็เลยพยายามเล่น 2-3 วันเล่นเพื่อปั๊มมัน แล้วก็เสียทองไป 400-500 เพื่ออัพความเร็ว เดี๋ยวพอขึ้น6ดาวอัพเนี่ยคงไม่ใช้ทองแล้ว เพราะว่าทองเอาไว้เล่นอีเวนต์ไม่ไหว เพราะว่าอัพขึ้น5ดาวไป6ดาวเนี่ยทุกเลเวลเนี่ยมันใช้ ทรัพยากรเยอะมาก ซึ่งค่อยๆสะสมเอานะครับ แต่ก็จะกะให้ได้5ดาวเป็น6ดาวเลย อันนี้จะอัพ5ดาวนะ เดี๋ยวไปยิงให้ดูด้วย แล้วก็ในต้นคลิปแล้วก็ตัดคลิปตัวที่ ผม ไป เปิดแล้วได้มา แล้วเดี๋ยวตัดทิ้งไว้ให้ คลิปตัวนั้นก็ค้างเลยนะ พอเปิดแล้วได้ชิ้นนี้มาแล้วก็คลิปค้างเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันนะ โอเค เดี๋ยวมาอัพดูครับ 5 ดาวขึ้นเป็น6ดาวนะครับ ว่ามันจะเพิ่มอะไรอีกไหม ความแรงไม่พูดถึงนะ มันจะดูที่จำนวนกระสุน 19 นัด อาจจะเพิ่มเป็น 25 แล้วเปล่า หรือเปล่า หรือ 24 แล้วก็ความ เลือดของเศษซากนะครับ ก็คือเวลายิงไปแล้วเนี่ย มันจะมีเผาไหม้ 12 วิ แล้วก็ มีสิ่งกีดขวางที่มีเลือดค่อนข้างสูงในระดับ 5 ดาวถึง 6 ดาวนะครับ ผมคิดว่าคุ้มนะครับ โอเค 19 นัดกับเลือด 30,000 เดี๋ยวอัพนะครับ การอัพ 5 ดาวก็ต้องใช้ อาวุธ 5 ดาวนะครับ 5 ชิ้นนะครับ ซึ่งผมเล่นไว้เยอะเลย ไม่ได้อัพเลย โอเค แล้วก็ใช้ทรัพยากรนะครับ โอเค อัพนะครับ ดูกันว่า โอ้ขึ้นมา 22 ขึ้นมา 3 นะครับ แสดงว่าทุกเลเวลขึ้น 3 3 3 นะครับ เพราะว่าตอนเริ่มได้มันแค่ 10 นัดถ้าจำไม่ได้นะ 1 ดาว 10 นัด 2 10 3 16 19 22 ถ้านั่นมันก็ 1 2 3 4 5 6 3 6 9 12 15มันตั้ง 25 แสดงว่าประมาณดาวหรือ 2 ดาว ขึ้นมา 2 ดาวนี่อาจจะไม่เพิ่มนะครับ มันจะเพิ่มที่ 3 ดาว 4 ดาวและ 5 ดาว ผมไม่มั่นใจนะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ จำได้แต่ 4 ดาวมาเพิ่มจาก 16 เป็น 19 แล้วก็ 5 ดาว ขึ้นเป็น 6 ดาวก็เพิ่มเป็น 19 เป็น 22 ขึ้นมา 3 นัด แล้วก็ ความแรงของเลือดที่สิ่ง เศษซากที่ขวางทางเอาไว้ระหว่างที่เรายิงลงไปเนี่ย ก็จะมี 38,000 ขึ้นมาอีก 8,000 เศษซากเป็นกองเล็กๆไม่ใหญ่นะ เหมือนกับในปืนที่มันเป็นเศษซากเฉพาะ ผมเคยเห็นเขารีวิวปืนที่เป็นเศษซากเฉพาะนะ มันค่อนข้างจะกองใหญ่กว่านี้นะครับ ครึ่งหนึ่ง โอเค เรื่องของการอัพทิ้งไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีทรัพยากร ผมไม่อยาก ใช้ทรัพยากรทองนะค่อยๆเล่นแล้วสะสมแล้วค่อยอัพเอานะครับคราวนี้เดี๋ยวไปใช้ให้ดูนะครับ ต้องคิดดูแล้วนะฮะว่าอยู่ในอีเวนต์อะไรผมจำไม่ได้ละชื่อมันอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์ปกติเนี่ย แต่อีเวนต์มันนะอีเวนต์บอสหรืออะไรเนี่ยที่พุงโตเดินเข้ามานะ ผมไม่รู้ว่ามันมีทุกอีเวนต์หรือเปล่าเพราะว่าต้องเปิดอีเวนต์รางวัลพื้นฐานมาที่25ครั้งเนี่ย ก็เปิดมา10กว่าครั้งแล้วไม่เคยได้พวกสีทองแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ผมเลยไม่รู้ว่ามันมี โอกาสน้อยใช่ไหมเพราะว่าในตัวอย่างของมันก็ไม่ใช่ปืนที่เรืองแสงสีทองนะครับ แต่ถ้าส่องเข้าไปดูใกล้ๆดีๆมันก็มีแบบเรืองแสงเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เขียวจ๋า หรือว่ามีบอกกระบอกนี้แค่กระบอกเดียวที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไปใช้ให้ดูสักหน่อยนะครับ มันมีรัศมีไฟด้วยนะครับผมเอามาแทนไฟผมกำลังดีเลย แล้วก็จะมี กองเศษซากทิ้งไว้ด้วยนะครับ รัศมีการระเบิดในตอนต้นเนี่ยไม่กว้างสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยจำนวนขยะ ด้วยจำนวนลูกกระสุนที่มีถึง22ลูกเนี่ยผมว่าโอเคนะเยอะนะ สำหรับสายฟรีถ้าโชคดีได้มาเนี่ยถือว่าโอเคเลยผมอาจจะเอาปืนนี้ไปแทนปืนไฟของผมแล้วก็มีกระสุนเพิ่มขึ้นมาจากปืนไฟที่ผมมีกระสุนแค่20แค่10นัดอันนี้มาแทนโหความแรงก็ขึ้นมาเป็น 30,000 ถ้าอัพเต็มก็คือ 30,000 เกือบ 35,000 ก็หุนแรงอยู่ นะครับ ถ้าเป็นพวกวัวกระทิงพวกนี้มันก็โจมตีเพราะว่าเรามันแรงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพวกตัวเล็กๆนี่กันได้สบายเลยครับ ไฟจะกระจายนะจุด ที่อยู่เนี่ย ก็จะมีไฟแล้วก็จุดที่อื่นมันก็จะเป็นคล้ายๆไฟกระเด็นออกไปก็มีความแรงอยู่นะครับ โอเคถือว่าสายฟรี หวังว่าเพื่อน ที่เล่นคงโชคดีได้เหมือนผมนะครับ มันจะทำให้เพื่อนสามารถสู้กับอีเวนต์ได้ในอีเวนต์ที่บางทีเรา